Liverpool เจอต่อบาร์เซโลนาพร้อมทาบทามแข้งบาเยิร์นให้ชาบีหากตัดสินใจคุมทีมในครั้งนี้ วิดใต้คารังไข5ประเด็นหลัก Liverpool นำห่างสุดกูจบเจ้าไบรตันซะอย่างนั้น ชัดแล้วครับเผยอาการเดี้ยงล่าสุดของเกตา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สโมสร Liverpool ทีมดังจากศึกฟุตบอลอังกฤษต้องพบกับคู่แข่งอย่างทางบาร์เซโลนาในการไล่ล่าตัวคิงสลีย์กอมันดาวเตะของทางบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะมีข่าวเรื่องการย้ายทีมอยู่ในตอนนี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็คโค โดยปีกชาวเฟรนช์แมนเหลือสัญญาในการค้าแข่งกับทีมเสือใต้จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ในขณะที่เจ้าตัวนั้นถูกกล่าวหามาว่าปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับทีมออกไปเนื่องจากไม่สามารถตกลงเรื่องค่าเหนื่อยได้ ซึ่งทาง Liverpool นั้นเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจตัวของโกมองและก็สื่อของฝรั่งเศสอย่างทางเรเทนสปอร์ตก็เชื่อมาว่ามีโอกาสที่เขาจะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามนะครับผมเอ็กโคเนี่ยได้อ้างข่าวรายงานล่าสุดจากทางสปอร์ตสื่อชั้นนำของสเปนที่ระบุเลยว่าบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจในตัวของดาวเตะวัชปีรายนี้เช่นเดียวกันซึ่งเจ้าตัวถือเป็นเป้าหมายแรกๆของชาบีเอร์นันเดสอดีตกองกลางของทีมอาซูการาน่าที่กำลังเตรียมตัวจะเข้ามารับงานคุมทีมต่อจากทางโรนัลคูมันที่โดนไล่ออกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา Liverpool น่าจะคว้า3แต้มในแอนฟิลด์ได้ไม่ยากเมื่อทำประตูนำไบรตันไปก่อนถึง2ลูกแต่ทำไปทำมาเกือบม้วยมรณาถูกต้องตังนวลตามตีเสมอเป็น2-2ซะอย่างนั้นโดยทิศทางกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์แสดงให้เห็นถึงสปิริตนักสู้และคว้า1แต้มกลับออกไปได้ในเกมที่ทางหงแดงเสียหายไม่ใช่น้อยเจ้าบ้านเริ่มเกมไม่ดีและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้หนักอกหนักใจเมื่อทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันคลำเป้าให้เรดแม็กชีนนำไปก่อนตั้งแต่หัววันแถมซาดิโอมาเน่ยังโขกประตูเพิ่มเติมได้อีกด้วย อย่างไรก็ดีนะฮะหลังจากเอนอกเอ็มเวโปตีไข่แตกได้ในช่วงท้ายครึ่งแรก Liverpool ก็เหมือนจะช็อกไปตลอดทั้งครึ่งหลังและก็มาเสียประตูเพิ่มจนได้ในช่วงท้ายที่สุดจากฝีเท้าของเลอันโดทรอสซาร์นาทีที่ 65 เท่านั้นยังไม่พอบาริตันน่าจะสยบ Liverpool ได้ในช่วงท้ายด้วยซ้ำไปเหมือนที่พวกเขาเคยทำแสบให้กับทางหงแดงมาแล้วในที่นี่เมื่อสั้นก่อนจากการบุกมาคว้าชัยไป 1-0 และนี่คือ 5 ประเด็นที่ทาง Liverpool ไม่อาจจะพิชิตไบรตันต่อหน้าสาวกเดอะค็อปได้ในครั้งนี้ เริ่มจากนะผมดึงกันก่อนกันละกัน Liverpool ใส่พลังไปหมดแล้วกับเกมแดงเดือดในครั้งนี้ โดยการไปบุกขยี้แมนยูไนเต็ด 5-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนมีผลอย่างยิ่งที่ทำให้ทาง Liverpool ไม่มีกำลังวังชาเหลือเฟือมากพอจะคว่ำไบรตันได้อย่างที่ควรจะเป็นแม้ในเกมกลางสัปดาห์เจเกนคล็อปจะปรับทัพทั้ง 11 ตำแหน่งบุกไปกำราบไบรตัน 2-0 ในเกมคาราบาวคัพรอบ16ทีมสุดท้ายแต่มันก็ชี้ให้เห็นมาว่า Liverpool ให้ความสำคัญกับเกมแดงเดือดมากกว่านัดต้อนรับนกนวลชนิดเทียบกันไม่ติดเลยนะ ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าหลังนำห่างทีมเยือนไป 2-0 นักเตะหงแดงก็ดูจะผิวปากเล่นกันอย่างสุขสบายอุราและไม่อาจจะพังประตูที่ 3 ได้และในท้ายที่สุดมันก็เป็นฝันร้ายทันทีเมื่อทีมเยือนตีไข่แตกได้จอนจบครึ่งแรกและก็ลงเล่นในครึ่งหลังกันด้วยความคึกคักในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ก็ยิ่งเหนือกว่าและน่าจะเป็นฝ่ายแซงเอาชนะด้วยซ้ำไปหากพวกเขาสามารถคลำเป้าได้อย่างเด็ดขาดกว่าที่เป็นอยู่ณเวลานี้ เจ้ามาข้อที่ 2 โมSalah หยุดสถิติในครั้งนี้ หลายเกมที่ผ่านมาดาวเตะทีมชาติอียิปต์แผงฤทธิ์สร้างสถิติให้กับตนเองเป็นว่าเล่นนะฮะและหนึ่งในนั้นก็คือการสอยตาข่ายได้อย่างต่อเนื่อง10 นัดซ้อนในครั้งนี้อย่างไรก็ดีในเกมต้อนรับไบรตันซาร่านี้ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับทางสโมสรไม่อาจระเบิดฟอร์มเก่งเช็คบินได้อีกแม้ทางเรดแม็กชีนจะสานผลงานไม่แพ้ในทุกรายการได้เพิ่มเป็นทั้งหมด 24 นัดแต่สถิติของซาร่านั้นสิ้นสุดลงแล้วถึงอย่างนั้นก็ตามทีเชื่อเลยว่าขนมกินได้ว่าพ่อค้าแข้งหัวเก้าเป็นรายนี้จะไม่หยุดสาดกระสุนนานเกินไปอย่างแน่นอนแฟนบอลหงแดงก็สบายใจได้ จะมาประเด็นที่ 3 เกมในครึ่งหลังพลิกฝันเลยนะ ก่อนที่เกมที่แอนฟิลด์ไบรตันบุกมาทำศึกกับทาง Liverpool ฐานะทีมอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนแม้ผลงานใน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของพวกเขาจะไม่มีคำว่าชนะเลยก็ตามทีนั่นก็เป็นเพราะว่าทีมของพอตเตอร์ออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้อย่างสวยหรูก่อนจะฟอร์มสะดุดและก็ถูกมองว่าน่าจะโดนหงแดงไล่จิกไม่ยากนะฮะซึ่งแน่นอนว่าผลงานในครึ่งแรกนั้นเป็น Liverpool ที่เหนือกว่าหลายขุมแต่ในเมื่อครึ่งหลังเจ้าบ้านเริ่มออกอาการหมดแรงเข้าต้มแล้วจึงเป็นโอกาสของทีมเยือนที่ได้เติมเกมรุกกันอย่างเมามัน แม้จะโดนทิ้งห่าง2ประตูแต่ทีมนกตันนวลก็ไม่คิดถอดใจและก็ไล่บทเครื่องจักรสีแดงอย่างต่อเนื่องชนิดที่แทบไม่เคยมีทีมไหนทำได้เลยกระทั่งตามตีเสมอเป็น 2-2 ได้อย่างน่าเหลือเชื่อจากผลงานดังกล่าวชี้ให้เห็นเลยว่าไม่ใช่เรื่องฟลุกที่ทางไบรตันสามารถรั้งอยู่ในกลุ่มบนของตารางคะแนนธุรกิจได้และพวกเขาก็สามารถสร้างปัญหาให้กับทุกทีมได้เลยนะหากในเกมนั้นพลพรรคนกตันนวลจะเล่นกันได้อย่างท็อปฟอร์มอีกครั้ง จะมาข้อที่ 4 ไบรตันรั้งตัวอีฟบิซูมาได้สำเร็จนะ โดยกันนี้หลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมาบิซูมาตกเป็นข่าวอาจจะย้ายออกจากทาง AMAX Stadium ก็เป็นได้ แน่นอนว่ามิดฟิลด์ทีมชาติมาลีสถาปนาตนเองเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของไบรตันไปแล้ว และเมื่อช่วงต้นปีเจ้าตัวถึงขนาดคุยเชื่องเลยว่าตนเองนั้นเป็นหนึ่งในกองกลางดีสุดของทางภารกิจในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองบิซูมาจึงถูกลือมาว่าได้รับความสนใจจากทาง Liverpool เช่นเดียวกัน เนื่องจากพวกเขาต้องการได้ตัวแทนของจินนี่ไวนุ่มที่ย้ายออกไป และแม้จะยังอยู่กับทางนกตังนวลแต่ด้วยฟอร์มในเกมนี้มันสอกเขาแล้วว่าเขาคนนี้น่าจะย้ายสโมสรไม่ช้าก็เร็วๆนี้ นอกจากจะบัญชาการเกมในแดนกลางได้ดีแล้ว บิซูมายังเกือบซัดประตูในครึ่งแรกได้อีกด้วย จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขานั้นเป็นเพชรเม็ดงามของไบรตัน และบางทีเจเกนคอปอาจจะขยับมาจีบเขาก็เป็นได้ เมื่อเห็นลีลาของบิซูมาคนนี้อย่างที่ถนัดแบบนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม สภาพร่างกายของเกตา ทั้งที่โดนหามลงไปออกไปในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในเกมที่ Liverpool นั้นบุกไปขยี้แมนยูไป 5-0 แต่เป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่ใช่น้อย ที่สตาร์ทีมชาติกินีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ และหลังอยู่ในสนามได้แค่ 20 นาที เกต้ามีปัญหาบาดเจ็บจนต้องเดินออกจากสนามเอง เท่ากับว่าครอปนั้นน่าจะเสียกองกลางที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดี ตามเจมิเนอร์ไปอีกคน และคราวนี้ยังไม่แน่มาว่าพ่อค้าแข้งแอฟริกันรายนี้จะกลับมาลงสนามได้อย่างรวดเร็วเกินคาดอีกหนหรือไม่ อย่างไรเสีย Liverpool นั้นมีอเล็กออกเล็กเชมเบรนรอท่าอยู่แล้ว และก็อดีตขุนพลทีมอาร์เซนอลฉวยโอกาสได้อย่างดีเยี่ยมในเกมนี้ จากการผ่านบอลอย่างแม่นยำให้มาเน่นั้นได้โขกตุงตาข่าย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามงานนี้ต้องบอกว่าครอปนั้นเสี่ยงจะส่งเกต้าลงเล่นเป็นตัวจริงโดยใช่เหตุ เพราะถัดจากนี้ไปเรดแมชชีนมีเกมหนักรออยู่ข้างหน้าให้เห็นไปเพียบหมดเลยนะ นาบิเกต้ามิดฟิลด์ทีม Liverpool มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในเกมกับทางภารกิจนัดเสมอกับทางไบรตันนัดเมื่อคืนนี้ที่แอนฟิลด์จากการเปิดเผยของทางเจเกนคอป โดยเกต้าเนี่ยผมกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงตั้งแต่ก่อนเคลียร์บอลเนื่องจากมีชื่อลงสนามเป็น 11 คนแรกกับทางนกนวลทั้งที่ถูกหามลงเปออกไปเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนัดบุกไปขยี้แมนยูจากการโดนเสียบสกัดทำให้ทางมิดฟิลด์ทีมปีศาจแดงได้ใบแดงต้องถูกแบน 3 เกม ถึงอย่างนั้นก็ตามทีหลังอยู่ในสนามแค่ 20 นาที เกต้าก็ล้มเจ็บจนต้องเดินออกไปให้อเล็กออกเล็กเชมเบรนนะฮะลงมาเล่นแทน และครอปนั้นก็ได้ตอบข้อสงสัยนักข่าวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางครอปได้บอกว่าเขาโชว์ให้ผมเห็นมาว่าเป็นอาการที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และพวกเขาบอกกับผมอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ผมไม่อาจจะบอกอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวและมันจะเป็นต้องรอดูผลการสแกนของสตาร์ทีมชาติกินีกันอีกทีว่าจะต้องพักฟื้นนานแค่ไหน อย่างไรก็ดีการเสียเกต้านั้นนับเป็นปัญหาที่เพิ่มเติมของหงแดง Liverpool ซึ่งขาดกองกลางที่ล้มเจ็บหลายรายทั้งเจมิเนอร์ ฟาบินโย และก็เฮวี่เอเรียช ขณะที่เตโกอันคันตาร่าเพิ่งกลับมาลงซ้อมเบาๆได้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังเจ็บน่องไปนานกว่า 6 สัปดาห์ในครั้งนี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ออกมายอมรับว่าการเสมอกับทางไบรตัน 2-2 ในศึกฟุตบอลอังกฤษเกมล่าสุดนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนแพ้ตามการรายงานจากทาง This is Anfield โดยหงแดงเพิ่งจะโชว์ฟอร์มหรูด้วยการไล่ถล่มแมนยูถึงถิ่นในศึกแดงเดือดด้วยสกอร์ไป 5-0 เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ในเกมที่แอนฟิลด์นัดนี้พวกเขากลับทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมเจ้าต้องตำนวนไป 2-2 แต่ทั้งที่ออกนำไปก่อนถึง 2-0 โดยคล็อปนั้นยอมรับนะฮะหลังเกมว่าฟอร์มการเล่นของลูกทีมในนัดนี้ยังไม่ดีพอจะเป็นผู้ชนะและการเสมอกันในเกมนี้ทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนแพ้คาบ้าน มันรู้สึกเหมือนเราแพ้เลยไม่ใช่แค่เพราะว่าเราออกนำไปก่อน 2-0 และไม่สามารถเอาชนะได้แต่มันเป็นเพราะรูปแบบเกมที่ได้เห็นเรายิงไป2ลูกที่เกือบจะได้เรียกได้ว่าสวยที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมาแต่ประตูที่3ของมาเน่นั้นโชคร้ายถ้าคุณต้องสอนเรื่องเพชชิ่งคุณสามารถโชว์สถานการณ์นี้ได้เลยแต่มันไม่ได้ประตูเพราะแฮนด์บอลผมเดานะ โมเมนต์ที่ดีที่สุดก็คือครึ่งแรกที่เราแสดงให้เห็นมาว่าเราสามารถบุกใส่ไบรตันได้เราผ่านบอลได้อย่างสุดยอดจากตรงกลางและก็เล่นกันได้ดีแต่ก็แค่ตอนนั้นตอนที่นำไป 2-0 เท่านั้น ส่วนครึ่งหลังเราทำไม่ดีพอผมไม่ชอบภาษากายแบบนั้นมันเหมือนกับว่าโอ้มันเป็นเกมที่ยากเหลือเกินใช่มันชัดเจนตั้งแต่ก่อนเกมแล้ววิธีที่จะเล่นรับมือกับทางไบรตันได้ดีที่สุดก็คือการครองบอลเอาไว้กับตัวและก็เล่นพื้นที่ที่พวกเขาเปิดโล่งแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นเลยและนั่นแหละเป็นปัญหาของเรานายใหญ่หงแดงคนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ